สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมา อธิบายนะครับ วิธีการอ่านภาษาอังกฤษอย่างไร โดยไม่ต้องเปิด Dictionary แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อ่านให้เหมือนฝรั่งเลยนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนต้องอ่านหนังสือจาก ง่ายที่สุดไปยากที่สุดนะครับ หนังสือในระดับที่ตัวเองอยู่ นักเรียนทราบไหมครับว่า นักเรียนอยู่ระดับไหน แทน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 โยนะครับ ก็คือระดับที่มีความยากง่าย มีความถ้าเกิดเราไม่รู้ศัพท์ประมาณ 3-4 คำ อันนี้คือในหนึ่งหน้าเนี่ย ถือว่าเราอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ แล้วหนังสือถ้าเกิดนักเรียนอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งจริงๆ นักเรียนก็หาหนังสือนิทานที่มีภาพประกอบ อ่านไม่รู้เรื่อง อ่านไม่รู้เรื่อง ก็ดูภาพประกอบ แล้วที่สำคัญที่สุดทักษะสุดยอดที่นักเรียนพึงมีนะครับ ก็คือเดาศัพท์ ห้ามเปิด Dictionary เราจะสัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้เราจะไม่เปิด Dictionary เด็ดขาดนะครับ ไม่รู้เรื่องก็เดาว่ามันเป็นอย่างนี้เดาเดาเดา เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนั้น ปริมาณความยากง่ายต่างกัน ดังนั้นเราควรจะฝึกเดาศัพท์ให้มาก เพราะภาษาอังกฤษใช้ทักษะการเดา ซึ่งโรงเรียนนานาชาติเนี่ยค่อนข้างราคาสูง แต่ว่าเขาสอนให้เด็กตั้งแต่ระดับอนุบาลจนไปถึงประถม 6 เรียนรู้การเดาศัพท์ หรือ เป็นคำพูดในภาษาอังกฤษก็คือ guessing the meaning from the context นะครับ guessing the meaning from the context นะครับ เดาศัพท์จากคำบริบท เพราะนั้นเราฝึกเดาศัพท์ เดาเดาเดา แล้ว ท้ายที่สุดเราก็จะแม่นนะครับ แล้วเราเดาศัพท์แล้วเราก็อ่านไต่เลเวลจากเลเวล สมมุติว่าเราอยู่ในเลเวล2เราจะไปอ่านเลเวล3เราอ่านเลเวล2เนี่ย อ่านแล้วมันขึ้นเลเวล3ไม่ได้ เราก็วนอยู่เลเวล2วนไปเรื่อยๆ อ่านหานิทานในเลเวล2มาอ่านนะครับ วนไปเรื่อย เดี๋ยวมันจะขึ้นได้เอง Don't worry be happy นะครับ นักเรียนครับ หนังสือนิทานภาษาอังกฤษนักเรียนไปเปิดดูตามร้านทั่วไปนะครับ มันจะมีบอกว่าเลเวลไหนเลเวลไหน หาซื้อหนังสือประเภทนั้นมาอ่านนะครับ นักเรียนจะเจ๋งมาก เพราะว่าอันนั้นจะบอกว่าเราอยู่เลเวลไหน พอนักเรียนอ่านไปได้ถึงสักเลเวล10อะไรพวกนี้ นักเรียนก็จะอ่านหนังสืออะไรได้หมดนะครับ ได้หมดเลย ได้หมดเลย ถ้าเกิดนักเรียนอ่านบ่อยๆนะครับ ก็คือสรุปนะครับ หาหนังสือนิทานมีภาพประกอบ หน้าหนึ่งหน้าควรจะไม่รู้ 3-4 คำ แล้วก็ฝึกเดาเดาเดาแล้วก็เดาเดาเดาแล้วก็เดาเดาเดา นี่คือวิธีเดาศัพท์นะครับ ทั้งหมดนี้นักเรียนต้องมีทักษะอย่างหนึ่งก่อนที่จะมาอ่านหนังสือ ก็คือ phonics and spelling ถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้ว่า phonics and spelling หรือวิชาผสมเสียงทำอย่างไรนะครับ นักเรียนดูในช่อง YouTube ของคุณครูได้นะครับ ชื่อ spelling หรือว่าการผสมเสียงหรือวิชาผสมเสียงครับ ดูที่ playlist นะครับ แล้วนักเรียนจะเจอ หากนักเรียนหาไม่เจอนักเรียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่าง เดี๋ยวคุณครูก็จะมาหาให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้านักเรียนอ่านหนังสือ อ่านยังไงก็ไม่รู้เรื่อง อ่านยังไงก็ไม่รู้ โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วนะ โอ๊ยฉันจะตายแล้วเนี่ย อ่านไม่ไหวเนี่ยทำยังไงดี ผมก็ ตรงนั้นก็คือจุดที่ท่านจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ขอให้จำไว้นะครับ อ่านจนทนไม่ไหว พอเลยจุดนั้นไปสัก2อาทิตย์3อาทิตย์ท่านรู้เรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆที่คุณครูขอแนะนำนะครับ รับรองประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดทำตามคุณครูนะครับ โย่
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.